มาตรวจงานกันครับผมพี่ๆวิศวกรโซเชียลนะครับ ถังสี่ใบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรสองใบแปดร้อย ลิตรสองใบนะครับผมมาดูนี่นะครับอันนี้คือตัวถังใบที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรพร้อมต่อระบบเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาขุดท่อน้ำทิ้งต่อริมกำแพงนะครับ นี่อันนี้คือถังใบที่หนึ่ง ครับผมเดี๋ยวพาไปดูถังใบที่สองนะครับ อันนี้ขั้นตอนการพุ่งเข็มนะครับนี่อันนี้คือใบแปดร้อยใบข้างหลังนะครับผม ปึ๊บพุ่งลงไปบุ๊บ โอเคแม่นมากครับผมตรงรูนะครับ นี่เราจะเหลือไว้หย่มประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับเมตรหน่อยๆเลยนะครับ เราใช้คนอัดลมลงไปนะครับ อันนี้คือหลุมใบหลังนะครับผมถังแปดร้อยลิตรหน้าห้องน้ำเก่า ตาเลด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 า ตาเลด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 า
มึงดูไม้ดีๆดิ
เอามามา ตาเลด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 าดาเลดาฝันใจไก่ใจ
อ้าวลำโพงกระโปงมันมา
ตอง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 ถึง
ใจชาวบ้านบอกกำนันลาคุณอาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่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 
เป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน
ตอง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 ถึงก็
ที่ให้บริการรัฐบาลก็จ้างผมมา
ตอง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 
เดือนก็ไม่เท่าไหร่
เจ็บป่วยพอได้ค่ายาผู้ใหญ่กำนันก็มีค่าข้างแม่ปิตากระทรวงมหาดไทย
พอต้องต้องมาหน่อยทีผู้ใหญ่ดีตีกองเรียกคนทำไมนี่เขาตีขึ้นคนไม่ลงไม่ออกจากไมโคร
ห้าเซน
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว แต่ก่อนคุยกันบนศาลามาพัฒนาเป็นตาตาตำบล
ปลูกของดีที่คนยังโจรปลูกของดีที่คนยังจนอยากให้พวกจนต้นทรัพยากร
ดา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 
เพื่อนเดี๋ยวเธอก็เรื่องบน
อันนี้เราตั้งเลเซอร์นะครับเราตั้งมาอยู่ที่หนึ่งศูนย์สี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวถังนะครับว่าตัวถังน้ำออกน้ำเข้าเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วดูมาดูที่ตัวน้ำออกนะครับว่ามันได้ slope เท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับเลเซอร์เราตั้งกันอยู่ที่ตรงนู้นนะครับ นี่เราก็จะรู้นะครับว่าน้ำเราไหลลงมาจากตัวตึกเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ง่ายๆก็คือหนึ่งศูนย์สี่ slope มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผมอยู่ที่สิบสามเซนนะครับเนี่ยระยะแค่ไม่กี่เซนนะครับผม ประมาณนี้นะครับถังใบนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ขั้นตอนตอนกบนะครับนี่นะครับเราเรากบดินนะครับเราใช้ดินนะครับที่อยู่รอบตัวเขากบนะครับไม่มีเศษหินลงไปปนนะครับ มีแต่ดินล้วนๆนะ ดูครับผม เร่งกบดินกันอยู่นะครับ อันนี้ถังใบที่สองนะครับพร้อมต่อระบบออกมาแล้วของเก่ามันเป็นเก้าสิบนะแต่ผมใส่สี่สิบห้าม้วนออกมา นี่อันนี้ถังใบที่สองนะครับผม ร้อยคนยี่สิบเอ็ดคนนะครับวันนี้ถังสี่ใบเนี่ยเสร็จเลย นะครับถังใบที่สามนะครับผมพร้อมต่อระบบเลยเห็นไหมครับ นี่ครับผมระบบมาจากในห้องน้ำนะครับที่เราทำกันทุกวันอยู่แล้วนะครับระบบคงไม่ต้องดูนะครับ ถังใบที่สามนะครับเหลือแต่กบนะครับอันนี้คือถังใบที่สี่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขุดท่อนะครับแล้วก็ต่อระบบลงท่อน้ำทิ้งหมดเลยนะครับ ใบที่สี่แปลว่าวันนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถังสี่ใบพรุ่งนี้มาขุดท่อทิ้งอีกประมาณหกสิบกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูหน้างานนะครับโอ้โห บ้านอย่างกระวังเลยครับหลังใหญ่มากนะครับ อันนี้คือพี่ช่างอีกชุดหนึ่งนะครับเขามาทำคานเขาดินตัวนี้ นี่นะครับอันนี้คือสภาพหน้างานเราคนงานเราก็กำลังกบฝั่งนู้นอยู่นะครับ อันนี้ตัวถังใบที่สี่นะครับ ต่อระบบใหม่เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาขุดท่อทิ้งต่อนะครับวันนี้จะจบถังสี่ใบเรียบร้อยนะครับ